ดึงอันไหนพี่
หืม
นิวเพชรไปเลยปะ
ดึงไข่อะนะ
เออ
อันนี้ผมมองว่ามันไม่คุ้มมาดิไอ้นิวเพสกอร์เนี่ย
แล้วอะไรคุ้มอะพี่
ถ้าเป็นผมจะดึงไอ้ก้อนไอ้ที่มันได้ยาด้วยอะ
เนี่ยเหรอ8นิวเพชร
มันไม่ได้อะไรก็นอกจากไข่เลยไงแต่นั้นมันได้มียาติดไม้ติดมือกลับมาอยู่อะแล้วยาโคตรโกง
เอาไว้กดตอนวอล
ถูกต้อง กดทุกตอนอะเก็บเวลก็ต้องกด หือ
ไม่ซื้อไม่ได้ปะ
ขอให้หมดแล้วป้ามันใช้190,000นะพ่อคุณ
อ๋อเติมเพิ่มแป๊บนึงนะเอาสัก50
ได้50อ่ะเออ
149กล่องก็กี่ฟองวะ
1,192 ฟอง โคตรบ้าเยี่ยมของอีก อย่าลืมไปเก็บของอย่าลืมไปเก็บยาใส่บ้านด้วย มันแบกไม่ไหวหรอก
พี่
นี่แหละยานี่แหละบอกเลยว่าโคตรโกงถ้า
1,192ฟองไป
<laughs>
โอ้ พี่ขำอะไรวะ
เราเอา uncommon ไป up เป็น rare ไง
เพชร combination ใช่ไหม
ไอ้ไป combination นั่นแหละ
เลือก โหแรมมา3ใบเองเก็บหมา มา
common ก่อนดิ
ไอเชี่ยพอเครื่องติดแล้วแบบ
เอา common ก่อน
ไอเชี่ยวันนี้กูต้องได้ละ
เออเนี่ย ละลายมันออกมา เฮียไม่มีแรงสักอันเลย
เฮียปะ
เฮียเฮียมากนี่แหละ นี่แหละความเฮียของมันคือตรงนี้แหละ
แล้วมันต้องยังไงนะก็คือทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเหรอ
ใช่ครับแล้วก็เอาเนี่ยทำไปเรื่อยเลย เดี๋ยวมันจะมีเหรียญไปแลกไข่อีก มันจะการันตีให้อยู่อะแต่มันต้องนานหน่อยถ้าย่อย uncommon 25ทีมันจะได้ rare มันตัวหนึ่งเหรียญเนี่ยปะ31เออนั่นแหละมันจะได้ rare มันตัวหนึ่งก็คือใช้ เหรียญ อันเนี้ยต้องใช้เหรียญนี้100อันเราจะได้ rare มาตัวหนึ่งแล้วก็ต้องใช้เหรียญ rare 100อันเพื่อจะได้ epic มาอันหนึ่ง ประมาณนี้มันจะวนๆเวียนๆตายเกิดอยู่ว่านี่แหละ เฮ้ยมันไม่มี epic ให้สักก้อนเลยเหรอวะ ถามจริง
ตอนแรกพี่บอกว่าเรทดีพี่โกหกผมเนี่ย
ไม่พี่ก็เห็นคนมันเปิดได้เยอะแยะบึ้มบั้มซอมเบ้ตอนบ่ายมันได้ epic กันรัวๆเลยไอ้เราก็ดูว่า rate เราก็พี่ก็เลยไปเปิดดูบ้างไอ้เหี้ยแม่ง หลอกดาว เอาหน้ามันต้องได้สักตัวเหรอวะ legend น่ะมันต้องไปลุ้นตอน combine นี่แหละ
A few minutes later.
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เปล่าพี่ผมก็ทำให้พี่ตื่นเต้นเหมือนกันแหละ มายา Purple ทำไมกูเปิดธรรมดากูไม่เห็นได้ epic บ้างเลยวะ ไอ้เชี่ย ดวงสัตว์หมา ไอ้เชี่ยกูได้แต่ rare นานๆทีด้วยเนี่ยเฮ้ย epic มาอีกใบว่ะ Dark Illusion
ฮะ
ได้ epic
Epic เยี่ยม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 
ผมมีมายาตัวหนึ่งพี่แต่เมื่อกี้มายาคือผสมมานะผสม rare มานะ
เออดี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  เก็บได้อีกสองตัวเราลุ้น legend แล้วถ้าเราแตกก็ได้เศษมาอันนึง
ตอนแรกก็อย่างนี้แหละแล้วก็ได้ epic คืนตัวหนึ่งไอ้เหี้ยเหงาสัตว์
มันต้องได้ดิวัง
you so lucky แม่งบอกกู you so lucky ไม่ดูเลยกูเติมไปเท่าไหร่แล้ว
<laughs>
ไอ้เหี้ย แต่เราจะไม่ถอด Angeling ในตัวเพราะ Angeling มันดีสุดใน epic ถูกปะ
ใช่ เราต้องห้ามถอดเราต้องเอาตัวอื่นมา
แต่ถ้าหน้ามืดอะ
ไม่น่ามืด จะเบรกไว้เอง
แต่ถ้ามันขาดหนึ่งตัวแล้วเรามีในตัวพอดีอะ
แล้ว เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะโอเคปะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวเราว่ากันอีกทีนึง
ผมแลกแรงแลกแรกก่อน
เราว่ากันอีกทีนึงว่าเอาไงดี
epic
ฮะ
ไม่ใช่พี่ผมพูดไปงั้นแล้ว ไอ้เชี่ยผมเปิดมาได้ epic อันเดียวเอง เหงาสัตว์ ตอนนี้มี rare เอ้ยตอนนี้มี epic 2อันเอง มายากับ Dark Illusion
เออ เออ วีนี่แหละ หาอีก ตัวหาอีกสองตัว อย่าไปเอาน้องโปน้องเอ็งเจิลมานะสงสารน้องเดี๋ยวน้องหาย
ถ้าหาย2ตัวแล้วไม่ได้พี่
มันต้องมา มันได้แล้วแหละวันนี้มันพี่มองว่าถ้า พันกว่าฟองเนี่ยคิดว่าน่าจะสุ่ม epic ได้สักสุ่ม legend ได้สักสองรอบอยู่มั้ง
ใช่เหรอ
นะมั้งนะ มั้งเฉย
5 minutes later.
ทำไมไม่เปิดอันนี้ได้ Legend ไปเลยวะไอ้เชี่ยนะพี่นะ
นี่ไงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยได้ Angeling กับ Ghosting มา
เฮ้ย สุ่ม legend ได้รอบหนึ่งครับ
4อันละ พี่จะตื่นเต้นทำไมเนี่ย
โอ้ตื่นเต้นแทนเฉย
ได้2ตัวติดได้2ตัวติด
เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าสุ่มเลยเปล่า
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
ทีเดียวโป้งเดียว legend นี่จบไปนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันไม่โป้งเดียวได้ Legend หรอกเพราะว่าผมโดนมาแล้วดวงไม่ค่อยมี
เคยจะไปดูแล้ว
คือแม่งต้องลุ้นได้ Legend อีกแล้วก็พอลุ้น Legend ไม่พอต้องไปลุ้นให้ได้ Dark Lord อีกไอ้เชี่ยหลายต่อจัดไอ้สัตว์
มัน
ใครจะหมดแล้วพี่
อี ไหนอีกกี่ฟอง อุ้ยเหลืออีกตั้ง 200เดี๋ยวได้
259
epic อีกสักสองตัว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
สุ่มเปิดน่าจะได้ ขึ้น legend สักสองรอบอยู่
ใช่เหรอ
น่าจะนะ
เฮ้ย epic มาอีกฟองแล้วพี่
อุ้ยบ้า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 
Angeling 5ละ
มีกี่ฟองแล้วนะ
5แล้วตอนนี้มี5ฟองแล้ว
ขาดอีกสาม
ในตัวบวกอีก1ขาดอีก2
ไม่เอาไม่เอาใน <laughs> ดูไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
ก็วัดใจเลยไง
เนี่ย ฮะตามใจ พี่ไม่ขัดอยู่ละ
แต่ตอนแรกพี่เป็นของพี่เป็นคนข้างล่างเองไม่ใช่เหรอวะ
จะเบรกไว้เองจะเบรกไว้เองเขากล้าแล้วเขาบอกว่า <laughs> เหมือนแบบจะห้ามอยู่อะนะ
ตอนนี้มี5ตัวกับไข่อีก200ฟอง epic อีกที123ฟองแล้วพี่ช้าง
มันได้แน่แหละ สุ่มอะ มาแน่
Epic
นี่ไง มาตัวเดียว
3 4 5 6มีทั้งหมด6
ขอดูเศษข้างในตัวหน่อย
เศษมี39
เศษ เศษอะไรอ่ะ
เศษ epic common 369
ก็ไปแลกได้ตัว ก็ไปแลกได้ตัวหนึ่ง
แลกที่ไหน
แลกได้ตัวหนึ่งไปแลกที่ตัวนั้นแหละแล้วก็ไปแลกเศษแลด้วยแล้วก็เอาแลมารวมเป็น epic อีกรอบนึง แลกตัวที่แลก adamantium มาแหละ เรา
เพชร Spirit Exchange เนี่ยเหรอ
ใช่เราได้ epic อีกตัวหนึ่งเว้ย
เอา369
มันแลกได้ทีละตัวมั้ง
อันนี้1ตัวถูกไหม
ใช่
ปั๊บแล้วก็อะไรเปิดเหรอกดเปิดเหรอ
ใช่มันจะได้ epic เลยเนี่ย
เปิด
เปิดเลยอยู่ในมันอยู่ในช่องนู้นช่องไอ
ได้แล้ว
item กินอะ
เนี่ยมาละ
ได้ตัวอะไรอะ
ชิเมล่า1 2 3 4 5 6 7 7ตัว
เฮ้ย Angel กูไปแน่เลยกูดูทรงละ เดี๋ยวได้พึ่ง ทีเนี้ยไปแลกแลไปแลกแลออกมาก่อน
แลกแรมาก่อน
แลเรามีอยู่ 390เศษ
เรามี 369
เออหาร25แป๊บนึงหาร25ก่อนแป๊บนึงแลกได้14ตัว ประมาณ10 12ตัว14 12ก็ combine มาขึ้นมาได้ epic อีกตัวหนึ่ง
1 1
ใช่ใช่ใช่ค่อย
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
ๆนี่ก็เปิดมันออกมาซะ
14 ตัว เปิดมันออกมาซะ
นั่นไงไข่14ฟองเออ
อ่ะเสร็จปุ๊บ
ก็
แลกมันอีกรอบ
คอมไบมันขึ้นมา
คอมไบมันขึ้นมา ไปทีละนิดจึ๊ก ป้าบ
ชื่อไม่ขึ้นว่ะ
ป้าบ
ชื่อไม่ขึ้น Angel กูไปแน่เลย
ป้าบ ป้าบไม่ขึ้นไอ้สัตว์ได้ Epic Fragment 19ตอนนี้มันใช้เท่าไหร่นะ
ใช้25รอด้วยไหมอย่าเอา Angel ไปส่งพี่สงสารมันว่ะเจ็ดได้เจ็ดเจ็ดได้สองรอบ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 
ทำไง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 
ก็คือเอา สี่ครั้งแรกอะ รวมกันไปก่อน แต่มันจะได้ legend เลยไง
แองเจลิง แองเจลิง ป้าบ อีกดอก เมื่อกี้เราเติมไปเท่าไหร่100,000ได้เท่าไหร่2เศษขาดอีก14เศษหาร7 14เศษ100,000 2เศษ
อย่าบอกนะว่าจับโทรศัพท์อย่างนี้อย่าบอกนะ
แป๊บหนึ่งนะผมซื้อก่อน
เดี๋ยว
ฮะ
ซื้อไข่ไม่ใช่ไข่สิไม่ต้องไปซื้อกล่องสิ
ลืม
ซื้อกล่องเอายาซื้อกล่องเอายา
อย่าไปซื้อกันนั้นนะอย่าไปซื้อไข่ไข่มันไม่คุ้ม
กำลังเอาเข้าตัวอยู่กับเราแป๊บ
กี่แต้มวะน่ะ
เท่านี้ก่อนพี่ช้าง
ว่าไง
ลุยนะ
มาดิรออยู่เนี่ย มาแล้วของจริงเริ่มแล้วครับ
5 minutes later.
แม่มด ไม่ออกว่ะพี่ช้างไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งมาแค่3ตัวเอง 2,400 ฟองเปิดได้3ตัวจบ
ใช่ได้3ตัว
เดี๋ยวเพิ่งนะไอ้3ตัวนี่คือ2ตัวแรกออกตอนที่400ฟองแรกใช่ไหม
แล้วก็มาอีกแค่ตัวเดียวเหงาวะ
โอ้โหบ้านแม่งเกลือบ้านหลังเนี้ย
เฮ้ย
อีกนึง
กิเมล่า
อีกสักตัวดิวะ
เอ้ยสักตัวดิวะ
งกจังวะ เรียบร้อยหมด ไปซื้อต่อไปซื้อต่อไปแลก
เรามี764ได้เท่าไหร่วะ
25 30ฟอง
ไอ้เชี่ยแม่งซื้อได้ทีละอันนี่หว่าแม่
A few minutes later.
1 2 3 4 5 6
วันนี้ไม่ confirm ด้วยเหรอ
เศษกอฟ
มีทั้งหมด12
ต่อก็4ทีดิ
4ทีก็4เศษพอดี
4 4ก็เป็น5ถูกปะเพราะผสมมาถ้าไม่ได้ก็จริงได้ทีหนึ่งถูกปะ
เอาแล้วเว้ย
Dark Lord อ่ะมันอยู่ไอ้นี่การ์ดเฮมมึงต้องไปผสมที่การ์ดเฮมหนึ่งทีถูกไหมที่ map Dark Lord
ก็ถูกถ้าผู้อยากได้ตัวไหนมันต้องไปหามันที่ถิ่น
ไม่คือมึงเอาให้มันได้ที่เปิด legend ก่อนเอางี้ดีกว่าโอเคปะ
อย่าไปคิดอย่างนั้นก๊อฟอย่าไปคิดอย่างนั้นอย่าไปคิดอย่างนั้น
เราต้องเอา epic ไปสุ่มมาเลย
นี่ไงมัน
แม่ไม่ต้อง warp ตรงนี้เลยไอ้เหี้ย
เอาดิ
1 2 3 4ปั๊บ
เป็นลิง
อีกดอก
ไม่ได้ว่ะจ๊อบ
เป็นเศษเป็นเศษ
เฉย
เดี๋ยวออกปะ legend
อีกที มาซื้อ epic ได้อีกตัวป่ะพี่ช้าง
ไม่หมดละต้องใช้
เฮีย
เฮียได้วันนี้ได้
ช้างอย่าพูดคำนั้น
อย่าไม่พูดละเราได้ อย่าเลยนะ
มัน
พี่กอล์ฟ
อะไร
พี่เห็นแองเจลิงข้างหลังพี่
เฮ้ย
แค่นี้เลยอันนี้แค่นี้แค่นี้จริงๆไม่กวนตีนด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้มั้งก๊อฟ
ไอ้ป๊อปไอ้โค้ชที่มันได้กล่องวิงมึงเติมยังวะ
นี่จะประมาณนี้
A few minutes later.
เสือกได้มาเกินอีกแม่เอ้ยพากูต้องเติมอีก
มีแล้วนี่ เฮ้ยไอ้ก๊อฟมันรวมได้3ตัวเลย
มาแล้วว่ะดาร์ก
เออ
เอาแล
ไอโดโกติ้งดาร์
้ว
แล้ว
ก
ใช่
พี่ช้าง
กูขอเป็นโมเมนต์ที่มึงได้รีเจนวะ
ดูดิ แม่งขาดหนึ่งเศษดูดิ
ขาดหนึ่งเศษไอ้เหี้ยแม่มึงมีอยู่นี่มึงมีอยู่นี่ก็เปิดหน่อยๆก็ได้
อย่างเหี้ยเลย
point 45,000มึงเห็นมันได้ฟรี point ไอ้สัตว์
เยี่ยม
สามตัวแบบไม่ได้จาก
เหี้ย 3ตัวติด
สามตัวแบบไม่ได้สุ่มนะไม่ได้สุ่มได้นะคือผสมเอา
แต่ก็อย่างว่าแหละคนทำแบบนี้ก็น้อยเพื่อนแล้วก็กดไปเรื่อยเพื่อน กดจนมือมึงปวดอ่ะ
แล้วเดี๋ยวถ้าสมมติว่าสุ่มไปสุ่มมาใช่ปะได้สามรอบขาดอีกทีนึงแองเจลิงในตัว
ไปอยู่ดีอ่ะไปอยู่ดีเฮ้ยอย่าพูดอย่างไรก๊อฟไอ้เหี้ยเป็นลางปากเสียนี่เปิดหมดยังอ่ะนี่ไข่ทั้งหมดที่มึงมีเปิดหมดยัง
เชีย หมดแล้ว
แม่กี่ฟองวันนี้มึงกดไปกี่ฟองนะก๊อฟที่เมื่อกี้ล่าสุดที่เมื่อกี้กดไปล่าสุดเอาเมื่อกี้
เมื่อกี้อีกประมาณพันเท่าไหร่ไม่รู้1,200
ไอ้เหี้ยหินแม่งอยู่หน้า
1,200 ฟองเหรอ
วันนี้
วาร์ป
3,600 ฟอง
คือเมื่อวานอีก1,200
อุ้ย แม่
ยังไงไข่
2 ฟองอ่ะไข่12 ฟองอ่ะ
ยังไงพี่ได้แล้ว Dark Lord อะ แต่เป็นลูกน้องนะ
แม่12 ฟองเปิดซะไม่มีลุ้นเลย
ได้แรงอยู่แล้วไง
มีสิทธิ์ออก epic ไม่ใช่เหรอวะกดแบบนั้น
นี่ไง
เฮ้ยมาอีกดาว
เฮ้ยนี่มาอีกตัวเว้ย
เฮ้ยเหี้ยมาเยอะว่ะได้เท่าไหร่แล้ววะ
เฮ้ยก๊อฟดวงมาว่ะ
กี่ตัววะเนี่ย
ก๊อฟว่าดวงมาว่ะเพื่อน
เท่าไหร่ไว้ก๊อฟ
เดี๋ยวมันจะมาหรือไม่มามันก็อยู่ตรงนี้แหละ
มาแล้วไฮไลท์
ฟองวะได้2 ที
สองรอบ
เอาละ
ได้3 ทีทั้งหมดรวมแล้ว
น้องๆหนูดูการเป็นวิทยาทานนะครับ
แต่มา ทีเดียวก็เท่าแหละ
เฮ้ย
มาแน่
แต่ Dark Lord ของกู
มาแน่
เฮ้ย
มาแล้ว
Dark Lord
ถือว่าคุ้มถือว่าคุ้ม
แม่ Dark Lord Dark Lord ตาย หัวแล้วมาจริงไอ้ก๊อฟ
เหี้ย
แม่เป็นไง
ได้เปลี่ยนแล้วเว้
กูสบายใจแล้วเว้ยกู
ย
เหี้ย
สบายใจแล้วเว้ย
ไอ้ก๊อฟเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
แล้วมันอ่านด้วย
เราเปิดดิเปิดใช้เลย
มันบอก อะไรบ้างวะเนี่ย
กันฟอสนี่แหละกัน
กันฟอส
โคตรดี
ฟอสนี่มึงไม่ต้องใช้แล้วกันฟอสแล้วก็ attack 5% attack อีก50เห็นปะล่ะ
โหแล้วกูใส่
ดีแล้วกูแบบว่าโคตรดี
มาน้ำไปแล้วด้วยไอ้เหี้ย
ทั้งแม่งทำใหม่ดีนะดักหลอกอีกได้แล้วมึงกลัวเหี้ยเลยอ่ะ
เป็นไร แม่
ไอ้ก๊อฟ
จบ จบ
แม่
กูสบายใจละกูบอกเลย
ไอ้สุดจริง
เหี้ย
กูเป็นคนพามา
อันนี้ end game ไอ้ก๊อฟ end เลย
พี่ช้างแม่งพากูมา
สบายใจละรอดแล้วกู
มึงเก็บไอ้สปอร์ลิงนี่เข้าไปเลยนะมึงเก็บเหี้ยนี่เข้าไปเลย
แล้วมีแล้วเรามีเศษอีก
นี่เหรอ
ที่ฟักอะที่ฟักเออเอาดิเอาดิ
เราฟังด้านหลังมา
เย็ดแม่
เฮ้ยเท่อยู่เท่อยู่
ไอ้เหี้ยนี่สัตว์เปลี่ยนชื่อดิเขาเปลี่ยนชื่อดิ
ฟ้า อัศวินดำมึงเปลี่ยนดิ
ไอ้เหี้ยเอออัศวินดำมึงอะเอออัศวินดำมึงอะเนี่ยได้เลยเนี่ยอัศวินดำเปลี่ยนตั้งงี้กันก็รอ
อัศวินดำ